ตอนนี้ทำไมเหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ทำไมเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ทำไมเหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม สาเหตุที่ฉันต้องเติม ฉันคิดว่าเธอมีใครทำให้ใจเธอไม่เหมือนเดิม ฉันรอให้อยู่ตลอดและฉันก็รอให้เธอมาปลอบเอ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนคงดีเธอเห็นแบบนี้คงเข้ามากอด แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ฉันทำอะไรไม่ได้ เวลาที่ฉันร้องไห้เธอบอกสมอยแล้วเบื่อขี้หน้า ฉันคงจะไม่กล้าไปบีบน้ำตาให้เธอเห็นใจ สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือปล่อยให้เธอมองข้ามฉันไป เธอบอกฉันว่าขอโทษแต่ยังไงเธอก็ต้องไป และฉันจะทำไม่ได้นอกจากยืนดูเธอจากฉันไป ฉันไม่น่าเลยไม่น่าเอาใจไปเดิมพัน เธอดูเปลี่ยนไปตั้งแต่ที่เธอไปเจอมันพักหลังนี่เธอเริ่มหายไม่ค่อยได้เจอกัน และจบที่ฉากสุดท้ายเธอก็มาลาและ say goodbye ฉันไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำขนาดนี้ และฉันก็ไม่เคยคิดว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ เอาความรู้สึกของฉันมายำแล้วเธอก็เหยียบทิ้งเธอช่วยเอามีดที่วางตรงนั้นเธอหยิบเอามันมาเสียบทิ้งตอนนี้ทำไมเหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ทำไมเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ทำไมเหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม สาเหตุที่ฉันต้องเติม ฉันคิดว่าเธอมีใครทำให้ใจเธอไม่เหมือนเดิม ตอนนี้เธอไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ตอนนี้เธอไม่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม ตอนนี้เธอไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเธอมีใครหรือไม่เหมือนเดิม เธอดูไม่เหมือนเดิม สาเหตุที่ฉันต้องเติม ฉันคิดว่าเธอมีใครทำให้ใจเธอไม่เหมือนเดิม